สวัสดีค่ะบอสชมพู่นาคานะคะ วันนี้นะคะชมพู่นะคะเป็นตัวแทนนะคะที่จะนำเงินนะคะที่หลาย ๆ ท่านนะคะ ร่วมกันทำบุญนะคะ ในการขอขมากรรมกับพญานาค ในส่วนตรงนี้นะคะ ทางกันแดดนาคาเนี่ยเราเคยตั้งสัจจะอธิษฐานไว้นะคะ ว่าเราจะนำเงินเนี่ยหนึ่งหลอดต่อสองบาทเนาะที่จะมาทำบุญร่วมร่วมสร้างโปรเจกต์นี้ค่ะ ที่ทุกท่านเห็นนะคะ จะเป็น ห้องปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นองค์ปู่ ศรีสัตตพญามุจลินนะคะ ที่จังหวัดพะเยานะคะ ก็ เราเนี่ยได้นำเงินส่วนที่เราขายไปได้เนี่ย แล้วก็รวมกับทุกท่านทางบ้านที่ร่วมกันมาขอขมากรรมกับพญานาคนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยเคยอาจจะเคยให้สัจจะกับพญานาคไว้ว่าจะทำ เพื่อท่านนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วยังไม่ได้ทำนะคะ เราก็โอนมาในส่วนนี้ เราก็จะเป็นตัวแทนนะคะ ที่จะนำถวายนะคะ กับพระพุทธไทยที่วัดพิชัยญาตินะคะ ยอดรวมทั้งหมดนะคะ ที่ได้ในวันนี้นะคะ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ชมพู่ต้องกราบขอบคุณนะคะ มาดามจอยนะคะ เจ้าของเพจ วันนี้มาดามจอยก็เป็นสะพานบุญเชื่อมบุญนะคะ ที่ให้ทุกท่านหลาย ๆ ท่านที่ ให้สัจจะพญานาคและไม่ได้แก้นะคะ ก็ได้มาร่วมกันในบุญใหญ่ครั้งนี้นะคะ ชมพู่ขออนุโมทนาบุญร่วมกับท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ